และถ้าไปดูข้อมูลในเว็บไซต์ ไอ คิว Air ที่เขามีการจัดอันดับพื้นที่ที่มีมลพิษเนี่ยนะคะตอนนี้ทั่วโลกทั่วโลกนะ
ครับ อืม ครับ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที
อา อัปเดตตรงนี้แหละครับ
อ่าล่าสุดเนี่ยกรุงเทพมหานครอยู่อันดับ สิบเจ็ด ของโลก
<chuckles>
ตามมาด้วยเชียงใหม่อยู่อันดับสิบแปด
ครับ
ของโลกนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันนะคะคือสภาพอากาศเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันยากใช่ไหมที่เราจะไปเปลี่ยนแปลงในทีนี้จะช่วยกันลดมลพิษยังไงนะคะหนึ่งในแนวทางอย่างในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่มีการประกาศออกมานะคะ
อื ม ครับ อืมใช่ครับ อืม
จากทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็คือขอความร่วมมือให้ทำงานอยู่ที่บ้าน work from home สองวันใช่ไหมคะ
อืมเพราะว่าสอง วันนี้น่าจะหนักสุดนะครับกับวันนี้
ก็คือเมื่อวานกับวันนี้นะคะ เพียงแต่ว่าคือเท่าไปเท่าที่ไปสำรวจเนี่ยในหลายๆพื้นที่ในหลายๆจุดเอาเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพนะคะ
ครับ
ก็ยังพบคนออกไปทำงานกันตามปกติ
อืม แทบไม่มีความแตกต่าง คือนึกถึงเมื่อหลาย
เออ
หลายปีก่อนตอนนั้นที่ work from home อะ ถนนโล่งไปเลยจริง
ใช
ๆ แต่วัน
่
สอง วันเนี้ยไม่ ไม่รู้สึกว่าถนนโล่งขึ้น รถก็ยังเยอะเท่าเดิม
ค่ะ ใช่เนี่ยทีทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจไปพูดคุยมานะคะ หลายคนก็บอกว่าก็ทางที่ทำงานเนี่ยก็ยังให้มาทำงานตามปกติอยู่นะคะ
ครับ อื
แล้วก็เห็นว่าจริงๆเนี่ยฝุ่นมันก็เยอะจริงๆนะคะ
ม
เพราะฉะนั้นปัญหาหลายๆอย่างเนี่ยหลายคนยังไม่ทราบว่ามีมาตรการนี้ด้วยนะคะที่จะให้
ครับ
work from home นะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ
อืม
สภาพการจราจรในพื้นที่กรุงเทพมหานครแน่นอน พอคนยังไปทำงานกันปกติ
ครับ
เช้าๆเย็นๆก็จะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ
อืม แล้วคือยิ่งรถติดก็ปล่อยท่อ ปล่อยควันไอเสียออกมาโดยที่อากาศมันไม่ระบาย
ปล่อยควัน
มันก็จะยิ่งเพิ่มฝุ่นนะครับ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ จุดเนี้ยนะคะ ถนนวิภาวดีรังสิตมุ่งหน้าไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ก็ยังเห็นว่าการจราจรหนาแน่นและดูสภาพท้องฟ้า ช่วงเช้าๆบ่ายๆทั้งวันเนี่ยนะคะ ก็เต็มไปด้วยฝุ่นควันนะคะ แม้ว่าทางกรุงเทพจะมีการขอความร่วมมือเรื่อง work from home แต่ก็ยังมีประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยออกมาทำงานข้างนอกกันตามปกติ
ครับ
จากการไปสอบถามพูดคุยคนที่ออกมาทำงาน มีทั้งข้าราชการ มีทั้งพนักงานบริษัท คนที่เราไปพูดคุยด้วยเนี่ยนะคะบอกว่าหน่วยงานต้นสังกัดยังไม่ได้มีคำสั่งให้ work from home ส่วนบางคนบอกว่าลักษณะงานเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ work from home ได้ ไม่สามารถทำงานอยู่ที่บ้านได้ก็ต้องเข้าไปที่สำนักงาน
อืม
แต่ก็มีบางแผนกนะคะที่สามารถ
ครับ
work from home ได้ค่ะ
คือลักษณะงานบางคนจะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนถ้า work from home เนี่ยเราก็ส่งงานได้ แต่บางคนจำเป็นจะต้องทำงานที่ทำงานนะคะความความลักษณะงานต่างกันค่ะ
อืมเลยมี
ถ้าถ้าสามารถ work from home ได้ก็เป็นลักษณะงานอีกแบบหนึ่งอะค่ะ สามารถส่งงานทางทางระบบได้อะค่ะ
โอ้เลยเลยมีความจำเป็นที่จะต้องมาทำงานอยู่
ใช่ค่ะ ถ้าถ้างานที่จะแบบจะต้องเซ็นแฟ้มของพี่เนี่ยต้องเซ็นแฟ้มอะไรเงี้ยค่ะ ต้องเซ็นสดๆอย่างเงี้ย เราเรือเซ็นจากบ้านไม่ได้อะค่ะ
ยังต้องเดินทางมาทำงานอยู่อะค่ะ บริษัทก็คือยังไม่มีมาตรการใช่แต่ก็อาจจะมีบางส่วนที่เขาแบบว่าทำงานที่บ้านได้อย่างเงี้ยค่ะแต่
คือที่ที่บริษัทยังให้ไปทำงานอยู่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
คนที่ต้องออกมาทำงานเนี่ยนะถามว่าแล้วกังวลไหมดูแล้วโอ้โหอากาศมันไม่ดีเลยอะฝุ่นเยอะนะคะหลายคนบอกว่าก็กังวลกับสถานการณ์ว่ามันจะมีผลกระทบต่อสุขภาพจึงอยากให้มีการออกมาตรการแล้วก็การรณรงค์มากขึ้นนะคะอย่างเช่นรณรงค์ให้ประชาชนหันมาใช้รถโดยสารสาธารณะมากขึ้นแล้วก็อยากให้พัฒนาระบบขนส่งมวลชนให้สามารถเชื่อมต่อได้ทุกจุดสะดวกสบายและการจัดการเรื่องปัญหารถควันดำเพื่อให้สามารถแก้ปัญหาฝุ่น
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า ได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ใจมากค่ะ เพราะว่าการสูดฝุ่น พี เอ็ม เข้าไปเข้าทางลมหายใจมันทำให้เหมือนจะเป็นไข้หรือว่าทำให้หายใจไม่สะดวกอะค่ะ แล้วก็ทำให้แบบกลัวจะเป็นโรค อยากฝากว่าเออให้ให้ลดมลพิษทางด้านเอ่อยวดยานพาหนะเช่นเช่นฝุ่นแล้วก็พวกท่อไอเสียอะไรเงี้ยก็ให้ปรับปรุงด้านท่อไอเสีย เพราะมันมีผลโดยตรงเลย
ก็อยากให้แก้ไขอะค่ะเพราะว่า คนที่เขาต้องไปทำงานหรือว่าเด็กนักเรียนที่เขายังต้องออกมาทำงานข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นห่วงสุขภาพเขาค่ะคนที่ทำงานแบบว่ากวาดถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอันตรายมีควันรถมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากจริงๆอยากให้คนใช้รถสาธารณะมากขึ้นมากกว่า อยากให้มีระบบขนส่งมวลชนที่ดีขึ้น
คือ work from home ครั้งนี้เนี่ยไม่เหมือนกับครั้ง สามสี่ ปีก่อนหน้านั้นที่ตอนนั้นกทมสั่ง
ค่ะ
work from home เนี่ยให้โรงเรียนในสังกัดกทมหยุดเรียนให้ไปเรียนออนไลน์ด้วยใช่ไหมฮะแต่ครั้งนี้เนี่ยโรงเรียนก็ยังให้นักเรียนไปอยู่ ซึ่งบางสื่อเนี่ยได้สัมภาษณ์โฆษกกทมท่านก็บอกว่าเป็นเพราะว่าแต่ละโรงเรียนตอนนี้ในสังกัดกทมเขาสร้างห้องเรียนปลอดฝุ่นไว้แล้ว แล้วเขามองว่าการที่เด็กมาที่โรงเรียนแล้วมาอยู่ในห้องห้องปลอดฝุ่นเนี่ย
ปลอดภัยกว่า
มันปลอดภัยกว่า เพราะเวลาให้เด็กหยุดอยู่บ้านเนี่ยกลายเป็นว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ไปทำงาน
ค่ะ
ไม่มีเวลามาควบคุมดูแลเด็กก็ออกไปเล่นนอกบ้าน โดยที่ไม่ใส่หน้ากากอยู่ดี แต่อยู่ที่โรงเรียนเนี่ยยังมีครูคอยดูคอยบอกให้เขาใส่หน้ากาก ก็เลยกลายเป็นว่าคิดแล้วว่าเพื่อสุขภาพของเด็กเนี่ยให้เด็กมาที่โรงเรียนก็ยังจะดีกว่า มันก็เลยอาจจะไม่ได้ลดเรื่องของการเดินทางมากสักเท่าไหร่
บางคนก็อาจจะสะท้อนไปว่าเหมือนกับคำสั่งมีออกมา
นะฮะ อืม ครับ
กระทันหันนะคะคือ
อืม เตรียมไม่ทัน
อ่านะคะเตรียมไม่ทันบริหารจัดการไม่ทันแล้วก็บางส่วนก็บอกว่าอย่างที่เมื่อสักครู่คุณผู้ชมบอกไปใช่ไหมคะประชาชนบอกไปว่าด้วยชิ้นงานอะไม่สามารถที่จะ
อืม ครับ ครับ อืม
work from home ได้
ใช่ นะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องอาศัยช่วงเวลาในการค่อยๆปรับตัว เอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยจากเซ็นสด
ค่ะ
ต่อไปบริษัทอาจจะต้องปรับให้สามารถเซ็นเอกสารทางอิเล็กทรอนิกส์ได้หรือไม่อย่างไรนะฮะ